อ๋อเป็นมาจากโคราชเหรอ อยู่อำเภออะไรที่โคราชอ่ะเธอ
ค่ะโคราช อยู่ด่านขุนทดค่ะ
ได้คุณทศโอ้ยเลิศเข้าหลังเข้ากรุงเทพแบบฝากซื้อหมี่หมี่โคราชแห้งมาด้วยสิ
ค่ะ
มันอร่อยดีนะ
ได้ได้ ได้นะ
เนอะเนอะเคยทำหรือเปล่าอ่ะ
ผัดหมี่โคราช
ไม่ทำ
ผัดหมี่โคราชมัน
เหรอ
แต่ว่าอร่อย
จะมีแบบ เออมันจะมีเส้นสำเร็จแล้วก็มีซอสสำเร็จมาอย่างเงี้ย
เอาละฮะ
แล้วก็แค่แบบเคลี้ยงเส้นลงไปผัดแล้วก็เอาเคลี้ยงซอสลงไปอะไรอย่างเงี้ยง่ายอร่อยดีด้วยเนอะเธอเนอะ
ทุกอย่างลงอืม
ใช
เอ่อ
เออดีจัง
แต่พี่ผมต้องปรุงให้อร่อยนะ
อะไรนะลูก
ต้องปรุงด้วยให้อร่อย
ต้องปรุงเออ
ปรุงก็เขามีซอสปรุงมาให้ไงในถุงนะเนาะ
มันจะอร่อยไหมอะ
มันอร่อยนะมันอร่อยนะ
โอเค
แบบเออแต่แบบยกเว้นว่าชอบหวานชอบเค็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แบบ
เออไม่เขากินของจริงไงหมี่โคราชน่ะแล้วของเรามันเป็นแบบสำเร็จมาเขาอาจจะไม่ชินนะเนาะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ เออเออเออใช่
อืมที่โคราชเป็นไงบ้างจ๊ะคุณอุอี
ตอนนี้เห็นแม่บอกน้ำกำลังท่วมบ้านเลยค่ะ
หรออู้ตายแล้วนี่ยังดีนะที่พี่อยู่ตรงเนี้ยเหมือนไฟกำลังจะไหม้นะหนู
โห ใช้วิธีเออ <laughs>
นี่สัญญาณปิดไปแล้วไม่รู้ลวงเราหรือมันไหม้ไปหมดไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
จริงๆแบบนี่มันมีวิธีนิดนึงอ่ะแบบให้แบบเวลาให้น้ำมันลดอ่ะ
ทำยังไงฮะ
คือเราเคยเรียนกันเรื่องนี้ใช่ป่าวว่าแบบน้ำอ่ะถ้ามันโดนความร้อนอ่ะมันจะระเหยเป็นไอถูกป่ะ
จ้ะ
นั่นแหละถ้าบ้านใครไฟไฟน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็ตักมาต้มสิ แล้วช่วยคนละไม้คนละมือคนละหม้อเนี่ยเราก็ต้มให้น้ำมันระเหยเป็นไออย่างงี้
เราต้องใช้หม้อเบอร์อะไรอ่ะ
ใช้หม้อเบอร์อะไร
<laughs> ให้หนูใช้แทงแทงสแตนเลสตาเพชรไปเลย
น้องว่าก่อนจะตักมันต้องหนีก่อนดีกว่าไหมฮะพี่ หนีง่ายกว่า
อ๋อแต่ปีนี้ขอให้ขอให้ลดไวๆน้ำ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
เออแล้วถ้ากลับสมมติน้ำท่วมแล้ว
เนาะ